สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เรามางานวันเกิดน้าเอิร์น
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารจีน
ผิงเหียว
ผิงโหยว นะครับ ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบก่อนนะครับ เป็นยังไง ฟังเสียงนะ
ขาหักอกว่าดินซอส
อืม
คะ
เดี๋ยวมาชิม จอบๆเลย
ก็เลยจะพูดไม่ชัดจริงๆนะ
มือสั่นเลย เราต้องกินยังไงอ่ะ
แบ่งกันนะ
เอามาอย่างนี้นะ เนี่ย กินอย่างนี้นะ
บะหมี่กินได้ยัง
บะหมี่กินได้ยัง YouTube
กินเลยกินเลย
แต่อย่าเพิ่งหมุนใครจะกินอะไรก็ทำอย่าเพิ่งหมุน
อย่าเพิ่ง
ยาวบะหมี่
เอา
ไม่มี
นิดเดียว
นี่เป็นน้ำซอส
แบ่งกันกินมันใหญ่มาก
เต็ม นะเต็มคำ ฟังเสียง ภาพสวย
โอ้โห ตัดโอ้ยโอ้ยหล่นแล้วค่ะ หล่นแล้วค่ะโอ้โอ้อ่ะ โอ้ย เนี่ยเว้ย กินง่ายไรก็ได้ ปลา ช่ำๆน้ำมันเยิ้ม
เยอะจริง
อ๋อ อ๋อ ไขมัน
<laughs>
ผมนะเอาผมขึ้นไหมมองไม่เห็น
มีความสุขมากๆนะคะ
เออ
จ้า
อ้าว
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
มีความสุขนะคะ
แม่เอิญเป่าอันนี้ด้วยเป่า
เป่าอันนี้ด้วยนะเป่าอันนี้ด้วยนะ
หนูขอ แม่เอิญหนูค่อยให้ของขวัญนะ
เออ น่ารักไหมล่ะ
แต่หนูเอามา
น่ารักไหมล่ะ
ให้จากบ้าน
เอาพี่เอ็มพี่เอ็มมอบเลยพี่เอ็ม
ไป อ่ะรับของพี่เอมทีนี้รับของพี่เอมรับของพี่เอม
จุ๊บมันจุ๊บมัน
ทีนี้รับของพี่เอมรับของพี่เอมของขวัญอ่านอ่านอ่าน
เขียนเองหรือเปล่า
หนูบอก
ไม่แต่ต้อง
อยู่กับหนูไปนานๆ
อีกแล้วเหรออยู่นานๆอีกแล้วเหรอ
อยู่กับหนูไปนานๆ
อยู่กับหนูนานๆอีกแล้วเหรอ
นะน่าจากอีกแล้ว
หน้าจากมีหน้าจากด้วย
เลยโอ้ย เกี่ยวอะไรกันนะจากเนี่ย
อันนี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเขียนยังไง
โชว์หันไปโชว์ค่ะหันไปโชว์ค่ะ
อ่าไหน
เอ็มมอบ
อ่ะยืดเอาขึ้นเอาขึ้นสิเอาขึ้นสิ
ให้มันหนิงเค้กด้วย
ไม่เอ๊มาสิ
ก็มอบเสร็จแล้ว
อุ้ย
แม่ยังไม่รู้ว่า
อ่ะเขาถ่ายจับได้ได้ไงวะ
ทำไม
มันกล้วย
วางไว้ก่อนนะแป๊บนึง
ไปพอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ค่ะ
คืออะไรคะ
ป้ายไฟนี่ต้องคืนไหมครับ
ขาจริงๆพ่อจอร์ดอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอากลับบ้านได้ไหม
บัวลอย
ได้ยัง
บัวลอยครับ
เฮ้ย
ถ่ายกับวันนี้ให้อีกหน่อยอยากถ่ายกับ
เออ
ทำไม เปียกหมดเลยก็ใส่น้ำมาเยอะมาก
พี่กล้วยมาถึงหน้าที่พี่กล้วย
พี่อยากมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
พ่อเปิดเลย
ได้ไหม
มันรู้ว่ามันคืออะไร
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you ทางนู้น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 เลย
เย้เวอร์
โชว์สองคน
เออ
น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจัง
มามา
เอ
Happy birthday to
อ โย
you Happy birthday to you
Happy birthday
จับ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เฮ้อ
Happy birthday to
Happy birthday to
เอิญเอิญ
no
ว้าวว้าวว้า
เออ โอ้ โอ
แม่ลูกโป่งพี่คะ
้
ว จะเอาลูกโป่งหรือจะเอากล่อง
ลูกโป่ง
จะเอาลูกโป่ง
เอาลูกโป่ง
เอาเลย
เอาลูกโป่งเอ้ย
มาค่ะใกล้ๆค่ะกล้องค่ะ
รักษาดีๆแม่
รักษาลูกโป่งดีๆเหรอใกล้ๆค่ะมาทุกคนค่ะ
ดูข้างบนดูข้างบนเจ๊หนูจะเป็นคนเปิด
เปิดสิอ่ะมอบมอบมอบแล้วก็เปิด
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลย
เอ๊ ดูดีๆ
จะถ่ายรูปอะไรนะก่อน
ใกล้ๆใกล้ๆซูมซูมซูมเดี๋ยวซูมเอ้
อะไรอีก
Happy birthday เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีเอาเด็กๆสองคนเลยอีบุญอีเบมลูก
อ้าว
Happy birthday
Day to
to you
นาเอ
เย้หนูขอยืนขอ
เอเออเออเออ
ไหนว่าจะให้น้าเอิญมาขอน้าเอิญได้ไง แม่ขยับ
เปิดเปิดเปิดอ๋อ
เปิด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 
พี่จอถ่ายอยู่นะ
โอ้ย
อย่า
เบาๆเด็ก
โอ้อ่ะหันไป
ว้าว
เย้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  อ่านดูสิมันชื่ออะไรน่ะ
ใส่เลยแม่
ใส่เลยแม่
เราเกิดปีกระต่ายเราต้อง
มันมีกระต่ายคู่นะอยู่เนี่ยมันมีกระต่ายคู่ มีความหมาย
Limited edition
เออฮะ
หนูให้ลูกโป่งหนูให้ลูกโป่ง
อ๋อเกิดปีกระต่าย
เกิดมีกระต่ายมีกระต่ายคู่กระต่ายหลายคู่เลยกระต่ายหลายคู่
แสดงว่า
ใส่เลยใส่
กระต่ายหลายคู่เลย
แปลว่าอะไร
อะไรยาธาตุน้ำขาวตากระต่าย
แฟรงค์มูลเลอร์
แฟรงค์
แฟรงค์มูลเลอร์ มันใหญ่ไปไหมสำหรับน้อง ไม่เอาตัวนี้ออกก่อนเอาตัวนี้ออกก่อนเอาตัวนี้ออกก่อน
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินหนูเหรอคะ
แต่มันได้อยู่ไหม
เอาไหมเอาไหม
ได้ให้มันรัดขึ้นมาอีก
ได้ไหมคะ
น่าเราไม่ได้
ได้
เย้เย้เย้
โชว์กล้องหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อยหอมเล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 ย
หอมเลย หอมเลยมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปหมู่ค่ะถ่ายรูปหมู่ค่ะ เห็นว่าก็อะไรจะออกก็จะเอาคู่กัน
เป็นมุกตลอดเลยเหรอว่าไม่เราขออยู่ฝั่งนู้น
เอา
เรามา
เดี๋ยวกล้องนั้นก่อนนะคะ
ค่ะ
ทุกท่านมองกล้องนะคะยิ้มนะคะ 1 2 3
เย้
1
เดี๋ยวขอฉันยังไม่ได้เห็นเงินเลยนะ
ขอแล้ว
อ๋อเหรอ
มากิน
ถ่ายรูปก่อน ขยับตัวมีออกมา อุ่นพี่อุ่น
สวยไหมนี่
เป็นเต็งเต็ง
หอมไหมหอมไหมถ่ายหน่อย ให้เห็นมือ
เอาไปข้างกล่องก่อน
เดี๋ยวอีเมลเอานั้นออกก่อน
หนูจะกิน
กินเลย
อันนั้นมันเค้กส้มนะ
พี่อุ่นไม่อยากบอกเขาอย่างนั้นป้ายไฟเก็บเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่อุ่นไม่ทำป้ายไฟเขา
ไป
เอาวางแล้วก็
ใครจะกินน้าหวิกินไหม
ไม่กินค่ะ
ใครจะกินคุณยายกิน
กินค่ะคุณยายกินค่ะ
ขอนิดนึงนะ
อินเอ็มแบ่งฮัลโหล
พี่เอ็นหนูจะถึง20 ล้านแล้วเร็วๆ
เป็นร้อย
มากินข้าวเที่ยง
พี่เอ็นหนูสู้คนสุดท้ายได้แล้ว
ตอนเย็นนี่แหละ
เกี่ยวอันนี้พี่ก็เก็บไปแล้ว
พี่เอ็นดูหนูได้16 ล้านแล้ว
ตัวเองกินเหรอ อ๋อเพราะว่า มันเหลือไหมนะมันเหลือเยอะอยู่นะเธอ
อ๋อเออมันไปวันจันทร์ให้ทุกคน โอเค
หนูหนักเลย
เอาจาน
ทำไมมันน่ารักเอาจานใกล้ๆเอาจานไปใกล้
ครับเอามาให้พ่อเลยครับ
ๆไปพ่อทีนี้ครับ เอาไปเอาไปสิโอ้ย
ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นเค้กมาก่อน
ใครจะเอาอีก
นี่เค้กใช่ไหมเนี่ย
ด้วย น้องบุ๋ย
ทุกคนเลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พามางานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของน้าเอิญนะครับ ครบรอบ 24 ปีนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับน้าเอิญโอเค ไปแล้วนะครับ โอ้ลำบากมากเลย ขนมาต้องขนกลับนะครับ บ๊ายบาย
พ่ออย่าเพิ่งถ่ายนะ จิบได้ปะ ด้วย นี่
โอ้โหเก่งมากครับ